วิธีการถอดประกอบหัวฉีดเครื่องยนต์ยันม่า ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ
ถนัดถอดอย่างนี้บางคนต้องใช้ปากกา ใช้เบอร์สิบสองแบบนี้แล้วก็สิบห้าแบบนี้ครับ มือกดไว้ครับ มันก็ อันนี้จะเป็นเข็มหัวฉีด แล้วก็เสาหัวฉีดสองเสาครับ แล้วก็จะมีสปริงสมุดแล้วก็มีแหวนหนึ่งอันครับ เราประกอบใส่แหวนลงไปก่อนครับ แล้วก็ใส่สปริงครับแล้วก็ใส่ตัวนี้หมุด แล้วก็ใส่เสา มันจะมีทั้งหมดสามรูมันจะเล็กที่สุดคือรูนี้ครับสองรูนี้จะเท่ากัน รูนี้จะเล็กสุดครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับจะมีรูเล็กหนึ่งรู แล้วก็ ใส่ให้ตรงรูนะครับ ตั้งค่าแจปอนอยู่ที่ยี่สิบเก้านิวตันเมตรครับ เรียบร้อยครับ